ขอบคุณฝนนะครับ วันนี้ได้ตกมาชุดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าได้ความชุ่มฉ่ำในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่หยุดนะครับ ยังจะมีตกมาอยู่ เพราะว่าตอนนี้ฟ้าร้องคำรามไปทั่วแล้ว ก็ ก่อนหน้านี้อากาศร้อนมากนะครับกลางวัน แล้วก็ทำให้ ต้นยางบางพื้นที่นะครับ ใบเหลือง ถูกเผาไหม้ แล้วก็เกิดความแห้งแล้งเนี่ยนะฮะ ขาดความชุ่มชื้นไปมาก ต้นยางบางต้นก็ไม่รอดนะครับ บางพื้นที่ก็ไม่มีปัญหานะครับ อากาศร้อนมากนะครับ การกรีดยางก็ไม่ได้สม่ำเสมอ วันนี้ฝนตกไปชุดหนึ่งเพิ่งหยุดไปสักครู่นะครับ ก็ถือได้ว่า ได้ความชุ่มชื้นระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ หลังฝนตกได้วันหนึ่งนะครับ ก็ เข้ามากรีด เพราะว่าหยุด มันร้อนมากนะครับ มันแห้งมากร้อนมากก็ไม่ไม่ไม่กรีดนะครับ ก็หยุดไป ประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง ที่เห็นอยู่ในถ้วยนี้คือสองมีดนะครับ อันนี้ขึ้นมีดที่สาม ถ้วยพันห้าร้อยซีซี ก็ได้รับฝนเมื่อวานนี้นะครับ ถือได้ว่าสร้างความชุ่มฉ่ำ ให้ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ ก็แตกต่างกันนะครับว่า อาอากาศร้อนๆ อุณหภูมิแห้งๆนะครับ กับอุณหภูมิชุ่มชื้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าการให้ผลผลิตก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ ครับสวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้เข้าสวนตอนเช้านะครับ ประมาณแปดโมงกว่าๆเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ก็ รอมานานนะครับ รอความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นแบบเต็มที่เต็มพิกัดเลยนะครับ จากสายฝนต้นยางยังเปียกอยู่เลยนะฮะ วันนี้เข้ามาไม่ได้มากรีดยางนะฮะแต่จะมา ให้ปุ๋ยประทานโทษนะครับ ให้น้ำหมักนะครับ อี เอ็ม นะครับ เป็นรอบแรกนะครับ ในรอบปีฤดูกาลนะครับ วันนี้ถือเป็นวันแรกและรอบแรกนะครับ ที่จะให้น้ำหมักในช่วงฝนมานี่แหละฮะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เดี๋ยวบ่าวโรจน์จะ พาพี่น้องเข้าไป ฉีดน้ำหมักกันนะครับผม ถังพ่นถังเดิมนะครับ ตั้งแต่ ใช้มาได้ สองสาม ปีแล้วนะฮะถังนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ใช้น้ำหมัก สูตรใหม่นะครับ ไม่ใช่สูตรใหม่ก็สูตรเดิมแหละแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วบ่าวโรจน์ ใช้น้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดงในการหมัก มันจะออกมาเป็นสีเขียวนอนนะครับตอนนี้ใช้กากน้ำตาล เดี๋ยว จะดูความแตกต่างกันนะครับ ปริมาณที่ใช้ปริมาณที่ใช้นะครับ สำหรับน้ำหมัก นะครับของ บ่าวโรจน์นั้นนะครับก็จะ ถ้าเป็นถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับบ่าวโรจน์จะใช้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยมิลลิลิตรนะครับก็คือครึ่งขวด ก็ประมาณครึ่งขวดเล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ การฉีดพ่นก็จะฉีด เทไปเลยนะครับ น้ำจะออกสีน้ำตาลนะครับ กลิ่นหอมนะครับเหมือนเดิมนะครับความหอมหวานเออความความหอมไม่หวานนะครับเพราะว่าชิมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเคาะเศษออกก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะลุยต่อเลยนะครับ ก็ ปริมาณที่ใช้นะครับ เอ่อเนื่องจากมันความเข้มข้นมันสูงนะครับในการทำน้ำหมัก ฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าถ้าใส่น้อยแล้วกลัวจะไม่เกิดผล ไม่มีประโยชน์ต่อต้นยางนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ความเข้มข้นสูงอยู่แล้ว เราจะได้ ประโยชน์จากน้ำหมักแน่นอนนะครับ ต้นเปียกนี่แหละครับกำลังดี ต้นเปียกๆนี่จะทำให้การซึม เข้าลำต้นได้ง่ายนะครับ ต้นเปียกเนี่ยจะทำให้การซึม เข้าลำต้นเนี่ยนะครับต้นยังชื้นอยู่นะครับการซึมเข้าลำต้นเนี่ยง่ายขึ้น สำหรับน้ำหมักนะครับ ฉะนั้น ในช่วงหน้าฝนเนี่ยก่อนฝนนะครับ ก็จะทำให้การได้รับ สารอาหารจากน้ำหมักเนี่ยได้ดีนะครับ ฉะนั้น ก็ควรที่จะพ่น ในช่วงนี้แหละครับ ช่วง ที่ฝนตกใหม่ๆนะครับ ฝนหยุดตกใหม่ๆแล้วก็ฉีดลำต้นเนี่ยต้นยังชื้นอยู่เลยนะ เมื่อคืนนี้ตกหนักทีเดียวนะครับ สองสามยกนะครับน้ำ ขังกลางไร่เลยนะฮะ ตอนนี้ยังเปียกอยู่เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลุยต่อนะครับ เนื่องจากบ่าวโรจ เครื่องพ่นของบ่าวโรจ แบตเตอรี่หมดนะครับบ่าวโรจเลยใช้เป็นแบบโยก คือเครื่องนี้จะโยกได้แล้วก็ ชาร์จแบตเตอรี่ พ่นมาได้สัก ประมาณ ครึ่งส่วนแล้วนะฮะ ก็แบตหมดพอดี เลยต้องทำคลิปแบบแบบโยกเอานะครับ ก็อาจจะไม่ถนัด แต่ก็อธิบายให้เพื่อนฟังพี่ๆน้องๆที่จะใช้น้ำหมัก เพิ่งจะทำน้ำหมักแล้วก็จะเพิ่งใช้นะครับ วิธีการพ่นก็คือให้พ่นลำต้นนะครับลำต้น แล้วก็ บริเวณรอบโคนต้นนะครับสำหรับ น้ำหมักนะครับฉลอง ฝนใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยต่อครับ เห็นไหมครับมันจะซึมเข้าง่าย ต้นเปียก ต้นจะซึมแป๊บเดียวก็เปียกแล้วฮะ รอบโคนนะรอบโคนด้วยนะครับ แป๊บเดียวก็ ก็เปียกชื้นแล้วนะฮะ เอาได้เท่าที่สูงได้นะเนื่องจากว่าบาง เครื่องพ่นบางเครื่องแรงอัดแรงดันอาจจะไม่ไม่แรง ดังนั้นความสูงในการพ่นอาจจะไม่สูงมากแต่ถ้าใครมี เครื่องพ่นที่มี แรงดันสูงสูง ก็จะก็จะดีพ่นพ่นพ่นถึงยอดเลยก็ได้นะครับ แต่สำหรับบาโรดก็จะใช้เครื่องประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนั้นนะฮะ รอบโคนต้นด้วยนะครับ ในน้ำในน้ำหมักเราก็จะมีจุลินทรีย์ด้วยนะครับจุลินทรีย์นี้ก็จะช่วยบำรุงดินแล้วก็ ย่อยสลายซากพืชสัตว์นะครับ ส่วน น้ำ เนเจอร์แคร์ก็จะเป็นสาร อาหารบำรุงต้นยางอยู่แล้วนะครับ กากน้ำตาลก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญอีกเช่นกันนะครับ ส่วนผสมก็อย่างที่ ส่วนผสมก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่า ใช้อัตราส่วนนะครับก็คือ ขวดเล็กนะครับขวดเล็กเนี่ย บาโรดใช้ครึ่งหนึ่ง สำหรับน้ำ นะครับถังพ่น ยี่สิบ ลิตรนะครับ เพราะว่าความเข้มข้นของน้ำหมักมันเยอะมากนะครับ นั้นก็เราก็พ่น ประมาณนี้นะครับผม ในช่วงหลังฝนตกต้นยางก็ยังชื้นยังเปียกอยู่เนี่ยเราจะพ่นได้ได้ดี นะครับน้ำน้ำหมักก็จะซึมผ่านลำต้นเข้าไปได้ง่าย แล้วก็บริเวณรอบโคนต้นเราก็พ่นด้วยนะครับผม ถ้าใครมี เครื่องพ่นที่มีแรงดันสูงๆก็สามารถพ่น สูงได้นะครับแต่สำหรับเครื่องพ่นขนาดนี้ประมาณนี้เนี่ยแรงอัดแรงดันมันก็จะได้ประมาณครึ่งต้น ก็ยังโอเค ถ้าต้นเปียกเนี่ยมันก็จะสามารถซึมผ่าน เข้าไปได้ง่ายนะครับการให้ ประโยชน์จากสารอาหารที่น้ำหมักเนี่ยก็จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปพ่นต่อแล้วกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ ตั้งกล้องเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาแต่จะให้ดู ลักษณะ การพ่นอาจจะแวบๆนะครับผม ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ส่วนช่วงเวลาที่พ่นนะครับควรจะเป็นช่วงเช้าเลยนะครับไม่เกินเก้าโมง แล้วก็ช่วงเย็นนะครับเพราะว่าช่วงเวลาประมาณนี้เนี่ย พืช นะครับต้นไม้จะเปิดปากรับ อาหาร ได้ดีนะครับ ฉะนั้น เช้าก็ไม่ควรเกินเก้าโมงเช้า ถ้าเย็นก็ช่วงเย็นเลยนะครับก็จะได้รับสารอาหารที่ดีนะครับ ไปลุยต่อครับ เนี่ยครับประมาณนี้เนาะ นี่ก็เปียกง่ายด้วยนะครับเนี่ย บริเวณรอบโคนต้นโอ้หญ้าเยอะนะครับ ตั้งแต่ฝนตกมาเนี่ย ลม รอบโคนต้นก็มีส่วนสำคัญนะครับ ครับสำหรับ พี่น้องชาวสวนยางที่เพิ่งเข้ามาชมบ่าวโรจน์ใหม่นะครับเป็น อาจจะเพิ่งเข้ามาเปิดดูทาง YouTube นะครับ ก็จะเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่าน้ำหมักที่บ่าวโรจน์ฉีดพวกนี้คือน้ำหมัก อี เอ็ม นะครับ สูตรของคุณครูสะเอมนะครับ บุญเสนานะครับ ก็ บ่าวโรจน์ใช้มาเป็นเวลาค่อนข้างนานนะครับตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเนี่ยแหละเป็นต้นมาที่เริ่มใช้น้ำหมักตัวนี้มานะครับ ก็ประกอบกับใส่มีมีมี เอฟ ซี หลายท่านถามมาเหมือนกันนะว่าใช้ปุ๋ยอะไร คือปุ๋ยเคมีบ่าวโรจน์ไม่ได้ใช้นะครับบ่าวโรจน์จะใช้เป็น ขี้ไก่อัดเม็ด หรือ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นขี้ค้างคาวนะครับ แต่ไม่ได้ใช้ทุกปีนะครับสำหรับ ปุ๋ยหมักนะครับ จะเป็นสองปีครั้งหนึ่งนะครับ ที่ เน้นที่สุดก็คือน้ำหมัก อี เอ็ม นะครับ ในช่วงการพ่นแรกๆบ่าวโรจน์ก็จะใช้พ่นช่วงต้นฝน ปีนี้ฝนอาจจะห่างหน่อยนะครับเนี่ยตั้งนานละเพิ่งจะมาตกเมื่อคืนนี้นะหนักมากนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็น ครั้งแรกในรอบฤดูกาลที่ใช้น้ำหมักนะครับ ก็ เป็นวันแรกนะครับที่เริ่มพ่น วันนี้เพิ่งพ่นมาได้ครึ่งหนึ่งก็จะพ่นให้เสร็จนะครับ เพราะว่าคาดว่าฝนจะตกมาอีกอยู่นะครับ ก็ การพ่นก็จะได้ประโยชน์สูงสุดก็คือช่วงหลังฝนตกนี่แหละครับก็คือต้นมะต้นยางเรายังยังชุ่มอยู่นะครับก็จะทำให้การจับ เวลาเราพ่นไปเนี่ย น้ำหมักก็จะจับลำต้นได้นานแล้วก็จะค่อยๆซึมเข้าไปในลำต้นก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับส่วนประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็คือ น้ำหมักเนี่ยจะ เป็นสารอาหารประเภทหนึ่งนะครับที่ ให้ประโยชน์สูงสุดกับต้นยางที่ต้องการนะครับประกอบไปด้วยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเนเจอร์แคร์ก็คือสารอาหารที่พืชหลายชนิดต้องการนะครับ แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลก็จะเป็นส่วนประกอบหนึ่งแล้วก็ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม นี่ก็ประทานโทษนะครับจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม นี่ก็เป็นประโยชน์ต่อพืชและสัตว์นะครับ ในด้านของพืชก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็ทำให้ดินมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับส่วนประกอบกันในในการหมักก็จะเป็นสูตรของน้ำหมักประโยชน์มากมายครับที่จะช่วยให้การเจริญเติบโต เมื่อต้นยางเจริญเติบโตใบเขียวเต็มที่สังเคราะห์แสงได้เต็มที่การให้ผลผลิตก็จะเป็นสิ่งที่ตามมาอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเพื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยเคมีนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงใช่ไหมครับปีหนึ่งใช้ของสองครั้ง ก็หลายหมื่นนะครับแต่นี่เรามีต้นทุนการผลิตแค่หลักพัน แต่ใช้ได้ทั้งปีนะครับก็ถือได้ว่าลดไปเยอะมากนะครับฉะนั้นบาโรดก็สนับสนุนให้ใช้ของถูก แต่ ดีนะครับโดยเฉพาะกับเกษตรกรนะครับ ก็น้ำหมัก อี เอ็ม นั้น ส่วนผสมบาโรดเคยทำลงในคลิปแล้วนะครับ ก็หรือทุกๆท่านจะไปดูในช่องของอ่าคุณครูเอ็มบุญเสนานะครับทำเหมือนกันสูตรเดียวกันนะครับวิธีการใช้วิธีการพ่นวิธีการนำไปใช้แบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ ที่พื้นที่ของบ่าว.โรจตอนนี้ ใช้น้ำหมัก อี เอ็ม เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะตอนนี้หมักกันใช้กันอย่างสนั่นหวั่นไหวนะครับถือได้ว่าถ้าไม่ดีจริงก็คงจะไม่มีใครสนใจนะครับที่สำคัญคือลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยเคมีได้ดีทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ขอบคุณครับ